นะคะมาเดินเล่น ในสวน ไปโน่นแล้ว พระเอกของเราไปโน่นแล้ว สัญชัย สัญชัยไปไหน เดินไปโน่นแล้วทุกคน
ไปเที่ยว
หาที่ ปล่อยทุกข์ นะหมา
ไปทุก
น้องหมาตัวเล็กๆนี่ฉี่บ่อยนะ เดินไปโน่นแล้วนี่ ตีน่า วันนี้มีเพื่อนมา ไปโน่นแล้ว
ไปเที่ยวอ่ะ
โอ้ยเปียกน้ำเลยนะเนี่ย
เปียกน้ำ
เขากำลังลดไอ้น้ำ
น้ำอยู่
ขามันเปียกเลยนะเนี่ย
ไม่กล้าเดินค่ะเปียกไหมคะ
เปียกไหม
เปียกไหม
มันเดินไปโน่นแล้ว
เปียกค่ะ
สัญชัยอยู่โน่นแล้ว
เปียกเลย
อึ๊บนี่ได้อีกแล้วได้ฉี่แล้ว เอาควัดควัดควัดฉี่เสร็จก็ควัดนะ
ไม่เปียกนะคะไม่ กล้าเดินนะคะเปียก
เราก็เดินทางนี้ เดินได้เปียกช่างมันเดี๋ยวไปล้างเอา ตามดาราใหญ่ไปก่อน
แม่ดาราจะหนีออกจากถนน มันจะ
เดี๋ยวดาราใหญ่จะหนีออก ประตูโน้น
ออกจาก ประตูนู้น เพราะประตูนู้นมีเยอะเลยไม่ได้ปิดกั้นด้วยค่ะ
ไปไหนละ เหรอประตูไม่ได้ปิดไว้ เดี๋ยวมันออกจากประตู
ประตูบางทีเราก็ไม่เห็นนะคะรถก็มาเหยียบได้นะคะ
ใช่ใช่เป็นกล้วยทับเลยนะ
ก็อย่าเหมือนตุ๊กแก
เป็นกล้วยทับเลยอ่ะ
เหมือนตุ๊กแก ตุ๊กแกก็เคยเหยียบแล้วเขากำลังเดินข้ามแล้วก็โดนรถเหยียบไปแล้ว
ใช่ ทำไมไม่เดินไปทางโน้นนะให้มันเดินไปทางโน้นดิ บอกให้มันเดินไปทางโน้น สัญชัยไปทางโน้นนี่ทางนี้มันร้อน ให้มันไปทางโน้นมันเดินไปทางโน้นอ่ะร่มรื่น พระเอกใหญ่
ใหญ่ต้องให้อุ้มนะคะ
พระเอกเดินไม่ไหวแล้วอายุเยอะ
อายุเยอะ
อายุเยอะแล้วพระเอก วันนี้พระเอกใส่เสื้อด้วยอากาศหนาว
เพราะอากาศหนาว
ไปโน่นแล้ว
ถ้าพระเอกไม่ใส่พระเอกไม่ใส่ พระเอกก็จะไม่มานะคะเพราะว่ามันหนาว
พระเอกไม่อยากลุกจากที่นอนเลย
พระเอกจะออก
พระเอกจะออกจากประตูแล้วครับ ไม่ออกหรอกมันเดินไปงั้นแหละ ตุปะตุเป๋ไปงั้นแหละ เจอยังเจอเป้าหมายยังอึได้ยัง ไหน อึได้ยัง เอ้าทำไมพังหมดแล้วอ่ะ อ๋อเหรอ ไหนมีแมวด้วยเหรอ อ๋อ เอ้าทำไมรั้วพังหมดแล้วอ่ะ เนี่ยรั้วพังหมดแล้ว เหมียว น้องเหมียว เหมียวสีดำ น้องเหมียว ไปโน่นแล้ว น้องเหมียวไปโน่นแล้ว ทำไม รั้วเขาพังหมดแล้วอ่ะ
ไม่รู้ว่า
เขาออกอ่ะ
อาจจะออกก็ได้
รั้วพังหมดแล้ว ซันชายไปไหนแล้ว ซันชายอยู่นี่ อันนี้เป็นสวนสาธารณะของน้อง สุนัขนะคะทุกคน
โอเคดูชันๆนะคะ เมื่อกี้มีแมวตัวดำนะคะ
เมื่อกี้มีแมวตัวดำๆ
ตัวดำ แลกกันแมว เอ้าไปไหนแล้วพระเอกใหญ่
พระเอกใหญ่เดินไปโน่นละ
ส้ม พระเอกใหญ่
ไหนเจอเป้าหมายยัง
ยังไม่เจอ
ยังไม่เจอใช่ไหม เขาจะดมไงว่ามีถ้ามีกลิ่นเก่าอ่ะเขาจะฉี่ ถ้าตรงไหนเคยมีกลิ่นแล้วอ่ะเขาจะดมก่อนหมาก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
เขาก็
เจอยัง
ยังไม่
พระเอกใหญ่ มันรำคาญใช่ไหม ปอกออกก็ได้รำคาญ
หน้ามัน มันทำมันอันนี้ไปไหน จะไปอันนี้ไปเก็บก่อนนะคะ
จ้ะ
อ่ะถ้าเอกใหญ่ๆนะ
หนูวิ่งตามทันมันอยู่ใช่ไหม โอเคโอเค ไหนเดินไปไหน เอาอึ๊บอึ๊บอึ๊บ ไม่ฉี่ไป <coughs> ไม่ฉี่ เดินไปโน่นละ เดินมานี่แล้ว ดม
ดมดมดม
อึ๊บเอาอึ๊บ
รู้จักขี้อ่ะ
อุ้ยท่าสวย ท่าสวย
จะอื้อ
<laughs> ท่าสวยเอาไป
จะอื้อยังคะ
เอาควัดควัดควัด
อุ้ยอื้อไข่ค่ะ
อื้อไข่ไม่ใช่อื้อเราแน่
ใช่พ่อหมายังไม่อื้อนะคะ
ไม่ใช่ของเรา
สงสัยว่ามีคนอื้อแล้วไม่
เก็บ เป็นปุ๋ยไป
ปุ๋ยไปเลย
เป็นปุ๋ยให้สวน
เงียบ เงียบเลย
หมาเราไม่น่าจะอื้อใหญ่ขนาดนี้
เล็ก
เออตัวเล็กๆเอง
เล็ก
หนูเดินก็ดูด้วยเดี๋ยวไปเหยียบอื้อหมานะ
อื้อยังคะอื้อยัง
ย่าง
เมื่อไหร่จะอื้อ ไม่ใช่เมื่อไหร่จะอื้อ
เออสัญชัยเมื่อไหร่จะอื้อ
ไม่อื้อเมื่อไหร่วันแล้วนะ
ใช่รอให้น้องอื้อ น้องก็ไม่อื้อมาหลายวันแล้ว
คนก็รอเลย
อืม
สงสัย
ดมไป
สงสัยหาที่
ดมดม อืม
ไปบ้าน
มาดมไป
ตรงนี้มีเย็นด้วยอะไร
ไหน
บ้านหลังนี้ใหญ่มากเลย